กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ เนื้อหาของคลิปนี้เป็นภาพบางช่วงบางตอนนะคะ ของบรรยากาศบุญงานธรรมสัญจรที่วัดทุ่งท่าช้างตำบลทุ่งท่าช้างอำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีนะคะ บางช่วงบางตอนในที่นี้ก็คือเป็นช่วงของการเจริญจิตภาวนานะคะ โดยใช้กรรมฐานอานาปานสติเป็นอารมณ์นะคะ อยู่ในหมวดของสติปัฏฐาน4ในหมวดของกายนะคะ รู้ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริงนะคะ ภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เคยปฏิบัติมาก็ดี เคยยังไม่เคยปฏิบัติยังไม่ค่อยรู้ก็ดีก็ ง่ายๆนะมีสติคือความระลึกรู้ของเรามันอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะใครที่ถนัดพุทโธก็ใช้พุทโธใครถนัดที่สัมมาอรหังก็สัมมาอรหังไป ใครถนัดดูลมหายใจเข้าหายใจออกโดย หลักที่ท่านว่าไว้ง่ายๆก็คือให้ลม สังเกตที่ลมกระทบถูกต้อง ตรงไหน จมูกของเรา ทำความรู้สึกไว้ให้มีสติระลึกรู้อยู่ตรงนั้น นะเมื่อทำไปทำไปนะถ้าเรา ยังมีสติรู้อยู่ที่ลมเดี๋ยวจิตก็จะมีความสงบเองนะก็ขอ นะบอกไว้คร่าวๆแค่นี้นะก็ ท่านทั้งหลายก็พากันนะประพฤติปฏิบัติด้วย นะสติสัมปชัญญะ นะแล้วก็ ใช้ความเพียรของตัวเองให้มากที่สุด นะปฏิบัติถวาย แด่พระรัตนตรัยคือ